อนุตตรัง อภิสัมโพธิง สัมโพชิตวาตถาคโต ปัทมังยังอเทเสสี ธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวาปวาเตนโต โลเกอปปติวัตติยัง ยะถาคาตาอุโภอันตา ปฏิปติจมหาชิมา จตุสวาริยสัจเจสุ วิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธัมมราเชนะ สัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนาวิสุตังสุตัง ธัมมจักกัปปวัตตนัง เวยาการณปาทินา สังคีตันตัมปนามาเส เอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตาตระโค ภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว อันตาปัมปชิเต นะนะเสวิตาภายโย จายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโก หิโนคัมโมโป ทุชนิโก อนาริโย อนันตสันหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโก ทุกโข อนาริโย อนันตสันหิโตเอ เตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุท ทาจังกุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานายสังวันตติกตมาจัสสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานายสังวันตติอายเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานายสังวันตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโค ทุกโขปิเยหิวิปโยโค ทุกโข ยัมปิชังนลภติตังปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนะ ภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังจายังตัณหาโปโนภวิกานันติราคสหคตาตันตระตันตราปินันทินิสัยยทิทังกามตัณหา
ภวตัณหา
วิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสสะโค โมติอานาลโย อิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเป อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปา
ทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปานิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเปอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปานิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ
อนันุสุเตสุธัมเมสุ
จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังตวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเก
โลเกสมาละเก
สพรหมเกสาสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังตวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโห สิอาทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนะอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินะติทานิปุณพโวติอิธรรมโวจะภะคะวะอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุงอิมัสสมินจะปนเวยากรณะสมิงพัญญมาเนอายัสสมะโตโกนทัญญาสวิรชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภุมมา
เทวา
สัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาพาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะหิวาโลกัสสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวะจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวะทาวติงสาเทวาสัทธมนุส
สาเวสุ
งตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวาย
ามา
เทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามา นังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมานรติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปาริสัจชาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงพระมปาริสัจชานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปโรหิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพระมเทวาสัตตมนุสสาเวสุงมหาพระมนังเทวานังสัตตังสุตวาปริตตาภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอาภัสสราเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานัง
สัตตังสุตวา
ปริตตสุภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัตตมนุส
สาเวสุ
งอัปปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภกินหากาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงสุภกินหากานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหะภลาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเวหะภลานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานัง
เทวานังสัทธัง
สุตวาอัตตปาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอากนิฏฐกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมปะกวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมเนนวะพรหมเนนวะเทเวนวะมาเรนวะพรัมมุนาวาเกนะกิวะโลกัสสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะธัมมโลกาสัตโตอาพุทธาชิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปะตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะคะวา
อุทานัง
อุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิตังอายัสสมะโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อาโหสิติ